รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องแสดงการให้อภัยแก่เนื้อ คือมีเรื่องเล่าว่าพระเจ้าพรหมทัตซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินของแคว้นกาสีพระองค์หนึ่งได้โปรดล่าเนื้อและเสวยเนื้อสัตว์เป็นอาจิน ได้เกณฑ์ให้ราษฎรตามเสด็จในการล่าเนื้อจนราษฎรพากันระอาเพราะต้องละทิ้งการงาน จึงได้คิดที่จะหาที่พักแห่งหนึ่งจัดล้อมไว้และต้อนเนื้อเข้ามารักษาไว้ในที่นั้น เมื่อพระเจ้าแผ่นดินต้องการจะล่าเนื้อเสวยเนื้อก็ให้มาล่าเอาไปพวกตนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำมาหากิน จึงได้พร้อมกันไปต้อนเอาเนื้อมารวมไว้ในที่แห่งหนึ่งเป็นจำนวนมาก เนื้อที่ถูกต้อนมานั้นมีอยู่สองหมู่ หัวหน้าของเนื้อหมู่หนึ่งชื่อว่านิโครธ อีกหมู่หนึ่งชื่อว่าสาคะ เนื้อทั้งสองนี้เป็นเนื้อที่มีรูปงาม พระเจ้าแผ่นดินเมื่อได้เสด็จมาทอดพระเนตรก็พระราชทานอภัยให้ได้โดยเฉพาะไม่ให้ใครทำอันตรายเมื่อต้อนเนื้อมารวมกันไว้ดังนั้นแล้วบางคราวพระเจ้าแผ่นดินก็เสด็จมาเอง บางคราวก็ให้พ่อครัวมาจัดการประหารไปปรุงอาหารเป็นประจำเนื้อที่ถูกเขาไล่จะฆ่าก็พากันวิ่งหนีจะจับฆ่าได้สักตัวหนึ่งก็บาดเจ็บกันหลายตัว เพราะฉะนั้นหัวหน้าทั้งสองก็หารือกันว่าไหนๆก็จะต้องตายด้วยกันแล้วจัดวาระไปรอรับความตายอยู่วันละตัว เมื่อถึงวาระของเนื้อตัวไหนเนื้อตัวนั้นก็จะไปรออยู่ในที่ที่เขาจะประหาร หมู่เนื้อทั้งปวงก็ตกลงกันและก็ผลัดวาระกันไปให้เขาจับฆ่า คราวนี้ก็ถึงวาระของแม่เนื้อตัวหนึ่งซึ่งมีครรภ์แก่เป็นบริวารของเนื้อชื่อว่าสาคะ แม่เนื้อตัวนั้นไปหาหัวหน้าขอร้องว่าให้ตกลูกเสียก่อน เมื่อตกลูกแล้วก็จะเข้ารับวาระ ฝ่ายหัวหน้าก็ไม่ยอมเพราะไม่อาจจะจัดให้ใครไปแทนได้เนื้อท้องแก่นั้นก็ไปหาหัวหน้าเนื้ออีกฝูงหนึ่งซึ่งชื่อว่านิโครธ หัวหน้าเนื้อซึ่งชื่อว่านิโครธนั้นสงสารจึงรับภาระที่จะช่วยได้เอาตัวเองไปรอรับวาระ ฝ่ายพ่อครัวเข้ามาเพื่อจะฆ่าเนื้อเมื่อมาเห็นเนื้อหัวหน้าซึ่งพระเจ้าแผ่นดินได้สั่งห้ามไว้แล้วก็ไม่กล้าทำอันตรายไปทูลให้ทรงทราบ พระเจ้าแผ่นดินเสด็จมาทรงสอบถามสอบสวนได้ความแล้วทรงมีพระราชดำริว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังมีจิตใจที่มีเมตตากรุณาไฉนมนุษย์จึงไม่มี จึงพระราชทานอภัยให้แก่หมู่เนื้อทั้งหลายห้ามไม่ให้ใครทำอันตรายทั่วๆไปทั้งหมด เรื่องชาดกโดยมากในพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องเล่าในแคว้นกาสีนี้เกือบทั้งนั้นอันแสดงว่าเป็นแคว้นที่เคยรุ่งเรืองมามาก แต่ก็หมายความว่ารุ่งเรืองมาก่อนสมัยพุทธกาล คือก่อนที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ในสมัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอุบัติขึ้นนั้นแคว้นกาสีนี้ปรากฏว่าได้ด้อยอำนาจลงไปจนต้องไปรวมอยู่กับแคว้นโกศลซึ่งเป็นแคว้นใหญ่อยู่ในเวลานั้น แต่ว่าในสมัยพระพุทธเจ้านั้นแคว้นกาสีนี้จะเป็นแคว้นอิสระหรืออย่างไรไม่ปรากฏชัดแต่ก็มีเรื่องเกี่ยวเนื่องอยู่กับแคว้นโกศล และมคธ เพราะฉะนั้นก็ควรจะทราบอีกสองแคว้นนั้นโดยสังเขปก่อน แคว้นมคธ หรือมคธรัฐนั้น ในสมัยพุทธกาลพระเจ้าแผ่นดินทรงพระนามว่าพิมพิสาร ราชธานีชื่อว่าราชคหะหรือราชคฤห์ ส่วนแคว้นโกศลพระเจ้าแผ่นดินทรงพระนามว่าปเสนทิ ราชธานีชื่อว่าสาวัตถี พระเจ้าพิมพิสารกรุงราชคฤห์แห่งมคธรัฐกับพระเจ้าปเสนทิกรุงสาวัตถีแห่งโกศลรัฐ ต่างก็เป็นพระสวามีของคณิธภัคคินีของกันและกัน คือพระคณิธภัคคินีของพระเจ้าปเสนทิไปอภิเษกกับพระอัครมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร พระคณิธภัคคินีของพระเจ้าพิมพิสารก็ไปอภิเษกเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าปเสนทิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่ในรายการแผ่นดินธรรมนะครับ เราบันทึกรายการอยู่บริเวณใต้ต้นโพนะฮะด้านข้างอาคารธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 เป็นอาคารปฏิบัติธรรมนะครับแต่ตรงนี้เป็นพื้นที่ใหม่ครับที่ท่านเจ้าคุณพัฒนาขึ้นมาเป็นสนามเด็กเล่นครับให้เด็กๆที่ศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียน wat praram9 ได้มาปีนป่ายนะครับได้มาออกกำลังกายได้มาฝึกทักษะต่างๆนะครับโหนกันเล่นกีฬากันตรงนี้มีกระสอบทรายมีชิงช้ามี สนามกีฬากลางแจ้งนะครับ มีแป้นบาสให้เด็กๆได้มาผ่อนคลายได้มาเลือกฝึกทักษะต่างๆ นอกจากการมาปฏิบัติธรรมแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะมาออกกำลังกายกันได้มาเล่นกันได้นะครับ เปิดทุกวันนะครับ ต่อเนื่องครับจากเทปก่อนนะครับ ได้นมัสการเรียนถามท่านเจ้าคุณไปแล้วนะฮะในเรื่องของทิศทั้ง6ตั้งหลายอัน แล้วก็ครั้งที่แล้วเป็นเรื่องของทิศด้านบนนะครับ วันนี้จะมานมัสการเรียนถามท่านเจ้าคุณครับ เรื่องของทิศเบื้องล่างครับผม ว่ามีความสำคัญอย่างไรและประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ทิศเบื้องล่างก็เป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับ ลูกน้องกับนาย
ครับผม
ลูกน้องกับนายนี้ก็สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้นะ
ครับ
ว่า นายพึงปฏิบัติต่อลูกน้องอย่างไร
ครับ
มีอยู่5ข้อด้วยกันคือว่า
ครับ
1. จัดการงานให้ทำตามกำลังความสามารถ
ครับ
2. ให้ค่าจ้างรางวัลสมควรแก่งานและความเป็นอยู่
ครับ
3. จัดสวัสดิการดี มีช่วยการรักษาพยาบาลในยามเจ็บไข้เป็นต้น ได้ของแปลกๆพิเศษมาก็แบ่งปันให้
ครับ
5. ให้มีวันหยุดและพักผ่อนหย่อนใจตามโอกาสอันควร
ครับ
เรามาดูแต่ละข้อนะ ว่าสิ่งที่นายจะพึง
ให้กับ
ให้แก่ลูกน้องหรือว่าคนที่อยู่ในบังคับบัญชา
ผู้ใต้บังคับบัญชา ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงงาน ราชการเอกชนหรือว่าบริษัทห้างร้านใดๆก็ตามทีก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้เลย เช่นการจัดงานให้ตาม กำลังความสามารถ
ครับ
เมื่อวานนี้ก็ดูสารคดี คน ที่เขาเรียกกันว่าลูกหาบ
ครับ
หาบของขึ้นยอดดอยภูกระดึง
ครับ
<laughs> ไปเห็นแล้วเนี่ย ประถมก็มีนะเด็กประถม ได้ครั้งหนึ่ง700 บาท
ครับ
เด็กประถมเนี่ยหามขึ้นไปหาบขึ้นไป2 หาบ
ครับ
ก็ถามว่าหนู เขาถามนะเขาสัมภาษณ์บอกว่า หนักขนาดนี้ไหวไหมไหวครับ
ครับ
เพราะว่าผมก็เอาเท่าที่กำลังความสามารถผม
ครับ
เอาขึ้นไปได้
ครับ
ข้างบนก็มีมะพร้าวข้างบนก็มีน้ำดื่มชนิดทุกชนิดนะบนยอดดอยภูกระดึงเนี่ย
ครับ
เพิ่งมีปิกอัพคันแรก แต่ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์เอาขึ้นไป
อืม <laughs> ครับผม
แล้วก็มี สารพัดอย่างเตาแก๊สเนี่ยเยอะสุดเลย แล้วบางทีก็หามเตาแก๊สไม่มีหามเขาเรียกว่าหาบ
อืม ครับ ครับ
ลูกหาบ
ลูกหาบครับ
หามไม่ได้นะ
อืม
หามเนี่ยจะหนักมากแต่ถ้าหาบเนี่ยมันจะขึ้นทางเอียงได้
ครับ
ใส่นี่แล้วก็นุ่มๆใส่ไหล่ใส่บ่าของตัวเองขึ้นไป
ครับ อืม
อยู่ที่จังหวัดเลยภูกระดึงเนี่ยเราก็รู้ทันทีว่าอ๋อ นี่ไงการที่ทำอะไรให้พอดีกับกำลังของตัวเองเนี่ยมันสามารถจะขึ้นบนยอดดอยได้
ครับ
ถ้าคนเรารู้จักพอดีแต่ถ้าโลภมากนะ โลภมากขึ้นไม่ถึงนะ
ครับ
โลภมากเกินกำลังไปได้ครึ่งทางจบเลยของก็ถูกทิ้งอยู่นั่นแหละ
อืม ครับ
นี่เป็นต้น ข้อที่2ให้ค่าจ้างรางวัลตามสมควรแก่งานและความเป็นอยู่
ครับ
จะสังเกตว่าบางทีเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะลูกน้องเนี่ยก็เบิกเงินล่วงหน้าก็มี
อืม
<laughs> ความจำเป็นของเขามีโอ้มีลูกมีเมียมีค่าใช้จ่ายมีพ่อแม่อีกนะมีสวัสดิการทางสังคม
ฮะ
แล้วก็นายก็ต้องรับผิดชอบหมดเจ็บไข้ได้ป่วยตาย
ครับ
จนถึงตายเลยนายบางคนก็รักลูกน้องเพราะมันดี
ครับ
นายบางคนก็ได้ลูกน้องที่ไม่ค่อยดีมันก็อย่างว่านั่นแหละ
<chuckles>
ในที่สุดก็สูญเปล่า
ครับ
ทุจริตคดโกงไปอย่างนี้เป็นต้น ข้อต่อมาก็คือว่าจัดสรรสวัสดิการที่มีอยู่เนี่ย ช่วยในการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม ครับ
เป็นภาระหน้าที่ของ
นายจ้าง
นายจ้าง
หรือหัวหน้า
เช่น หัวหน้าลุงเงาะตายเหรอเราไปถึงก่อน
ครับ ฮะ ไปจัดงานศพให้
<laughs> จากงานศพให้ลุงเงาะ
<chuckles> ครับ
ป้าแม
อาเจ็บ
ม
บาดเจ็บขี่มอไซค์ล้ม
ป่วย ให้หยุดแล้วก็เราก็ให้ดู <laughs> ใส่ลม
ครับ
อะไรทำนองนี้แหละ
ครับ
ก็หมายความว่าใครที่อยู่ใน สายตาในอุปถัมภ์ในร่มเงาเขาเรียกว่าบุญบารมี ของนายลูกน้องที่มีนายดี
ครับ ครับ
ก็ขอให้ซื่อสัตย์ถือว่าโชคดีแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเราได้นายดีแล้วยังไม่รู้ว่านายดีเป็นยังไงเนี่ยนะ
อืม
มันก็จะลำบาก เช่นขี้เกียจ ไม่สนใจการงานไม่ ใส่ใจสิ่งใดๆเลยอันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน
ครับ
ทำก็ไม่สมกับค่าจ้างอะไรเงี้ยนะฝรั่ง
ครับ
เขามีเงินเดือนให้ใช่ไหม
ครับ
เงินเดือนสมัยโบราณนี่ไม่มีเป็นเงินนะแต่ให้เกลือ
ครับ
เกลือเนี่ย มาจากคำว่า salt
ครับ
เกลือเนี่ยนะ ก็เลยเปลี่ยนแผลงมาเป็น salary
อืม
salary เนี่ยก็แปลว่าเงินเดือนใช่ไหมเงินเดือนในสมัยโบราณก็คือเกลือ
อืม
<laughs> ก็เลยมาเป็น คำว่าเงินเดือนทุกวันนี้ ไม่ให้เกลือละให้เงินไปซื้อเกลือแทน
ครับแต่ก็ยังก็เลยใช้คำว่า salary อยู่ครับ
<laughs> แต่ก็ยังใช้คำนั้นอยู่ อย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น เราก็มาดูว่าข้อต่อมาคือได้ของแปลกๆพิเศษมา
อืม
ก็แบ่งปันให้
ครับ
มีของกินของอะไรที่มัน
ครับรสชาติ
พิเศษรสชาติพิเศษ
ที่มันพิเศษเป็นรางวัลให้ครับ
ไปนั่นไปนี่มาไปเที่ยวต่างประเทศมามีช็อกโกแลต ไปสวิตเซอร์แลนด์มามีนาฬิกา
ครับ
เดือนละ180 บาท
ครับ
อาจจะซื้อแถว <laughs> คลองถมอะไรเงี้ย
แล้วค่อยบินไปสวิตครับ
บินไปสวิสตีกาที่จริงก็แถวนี้แหละส่งไปขายสวิสอันเดียวกัน
<laughs> พากลับมา <laughs> ครับ ครับ
เอามาให้
ฮะ
ลูกน้องก็ดีใจแล้วแค่นี้
ครับ
เพราะว่าเป็นของที่ได้สดๆร้อนๆลงเครื่อง
ลงเครื่องเลย
ล้วงจาก
<laughs> ย่ามเลย
ย่ามเลยอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ
ข้อที่5คือว่าให้มีวันหยุดวันพักผ่อนอย่าใช้งานหนักจนเกินไป
ครับ อืมครับ
เช่นทำงาน ตามเวลา ก็เลิกตามเวลาหรือถ้าจะมี
ครับ
นอกเวลาก็ คุยกันให้รู้เรื่องให้เข้าใจว่ามีส่วนชดเชยนะเราจำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เช่นคนขับรถหรือคนทำงานกลางดึกกลางเดินอะไรเงี้ยนะมันจะมี
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ นายจะพึง ดูแลลูกน้อง
ครับ
นายที่ดีนะจะพึงดูแลลูกน้องไม่เอารัดเอาเปรียบ
ครับ ครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งแรกที่นายจะทำกับลูกน้อง อันนี้จะมากลับมาการเรียนถามสิ่งที่สองนะครับ เมื่อนายดูแลลูกน้องทำกับลูกน้องดีครบถ้วนแบบนี้แล้ว
ดี ดีแล้วครบถ้วนแล้ว
ในฐานะที่เราเป็นลูกน้องนะครับ เราเป็นผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา เป็นผู้ที่ รับเงินเดือนรับ สิ่งต่างๆที่นายให้กับเรามา เราควรที่จะประพฤติปฏิบัติตอบแทนนายอย่างไรให้ดีครับ
ตอนนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าโรงงานปิดนะ
ครับผม
คนถูก lay off ออกจากงานให้ออกจากงานโดยที่ ได้ค่าจ้าง
ครับ
ครึ่งหนึ่งบ้าง
ครับ
70% บ้าง 50% บ้าง
ครับ
หรืออาจจะ ให้ก้อนเดียวจบไปเลยหรืออาจจะไม่ได้เลย
ครับ
เช่นองค์กรใหญ่ๆขนาดการบินไทยก็ยัง ตกงานนะเพราะฉะนั้น
ครับ
คนที่เป็นลูกน้องหรือว่ามีงานทำอยู่ <laughs> จำไว้ข้อหนึ่ง
ครับ
ก็คือว่าโชคดีที่มีงานทำมีงานให้รีบทำ
ครับ ครับ
มีปัญหารีบปรึกษาเสร็จแล้วรีบรายงาน
ฮะ ครับ
หลักการทำงานมีอยู่4ข้อแค่นั้นเองถ้าเราไม่รู้ว่า
ครับ
โชคดีที่มีงานทำ
อืม
มีงานทำแต่ไม่คิดว่าตัวเองโชคดี
อืมบอกโอ้งานเยอะแยะเหนื่อยทำไมต้องมีงานมากมายขนาดนี้ไม่เห็นจะดีเลยอ้าวครับ
ชอบบ่น อย่างนี้ถือว่าขั้นต่อไปมันจะเสียหายแล้วนะ มีงานก็ไม่รีบทำ
ครับ
มีปัญหาก็ไม่รีบปรึกษา
หมกปัญหาไว้
หมกปัญหาไว้ทำงานเสร็จแล้วก็ไม่รายงานอีกนะ
ไปปรึกษาเดี๋ยวต้องมาแก้ ครับ
เพราะฉะนั้นหลักการของลูกจ้าง ที่จะพึง ทำต่อนายเนี่ยก็คือ 1. เริ่มทำงานก่อน 2. เลิกงานทีหลัง 3. เอาแต่ของที่นายให้ 4ทำการงานให้เรียบร้อยและดียิ่งขึ้นทุกวัน
ครับ
5นำความดีของนายไปเผยแพร่
ครับ
หลายคนนะส่วนใหญ่นะด่านาย
อืมครับ
ลูกน้องนั่งด่านายนั่งเล่นไลน์ด่านายไปวันๆจบเลย
ครับ
งานก็ไม่ทำ พอถึงหมดเวลาก็ ไปแล้ว
ครับ
แต่ระหว่างนั้นน่ะนายไม่อยู่โอ้สบายเลยกูไม่ต้องโทรทำอะไรแล้ว
ครับ
ลูกน้องที่ทำอย่างนี้นะตัวเองก็ไม่ได้ทักษะในงานนายก็ไม่ได้ค่าจ้างนายก็เสียค่าจ้างแต่ไม่ได้ผลงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการ ก็ส่วนหนึ่ง จิตสำนึกของลูกน้องที่จะทำกำไรให้นาย ดีขึ้นให้งานของนายดีขึ้นเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
หรือทักษะของตัวเองเวลาที่เราทำอะไรที่ มัน มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นบ่อยขึ้นมันจะมีทักษะขึ้นมา ไม่ว่าเราจะเป็น อยู่ในวงการมวย
ครับ
นายมาให้ขยันหมั่นเพียรซ้อมใช่ไหมไม่ใช่นายมาบังคับ <laughs> แต่เป้าหมายมันอยู่ที่โน่นเข็มขัด
ครับ
ใช่ไหมเงิน ที่เงินรางวัลชื่อเสียง
ครับ
นายไม่ได้ขึ้นชกด้วยนี่
อืมครับ
<laughs> ใช่ไหมเราต้องขยันเองซ้อมเองเหนื่อยเอง
ครับ ครับ
ไปรอไม่ได้ หรือคนทำงานไม่ว่าด้านใดก็ตามถ้าหากว่าเรามีเป้าที่ชัดเจน
อืม
ระหว่างนายกับลูกน้องเนี่ย มันจะมีความหมายด้วยกันทุกคนทำงานติดต่อเนื่องกัดติดไม่ปล่อย
ครับ
อันนี้คือหัวข้อที่สำคัญมากเลยนะเรื่องนายกับลูกน้องเนี่ย
ครับ
บางทีเราอาจจะเห็นปัญหากันคนละด้าน
ครับ
ลองวิเคราะห์ดูที่ว่าปัญหาที่ลูกน้อง ที่มีจริงๆเนี่ยทุกวันนี้มันคืออะไร
ครับ เพราะฉะนั้นถ้า ลูกน้องตั้งใจทำงานเต็มที่อย่างที่ท่านบอกทำงานตั้งแต่ก่อนเลยใช่ไหมครับ
เกี่ยงงานนะเดี๋ยวนี้ <laughs> ใช่
นะครับทำงานก่อนเลยโดยที่ไม่เกี่ยงนายให้สั่งอะไรมาบอกทำอะไรมาก็ทำก่อนเลยแล้ว
ใช่ฮะ
พอมีปัญหาก็ไปปรึกษาไม่ใช่พอให้ทำเนี่ยยังไม่ทันเจอปัญหาเกี่ยงก่อนแล้วโอ้ว่าไม่ได้ไม่เอาโน้นยากอันนี้ลำบาก
เกี่ยง <laughs> มีแต่ปัญหา
อันนี้ก็ไม่สามารถที่พัฒนาได้
ไม่ได้
แต่ถ้าเผื่อคนที่สู้งานและรักนายจริงเนี่ย นายสั่งอะไรเราก็ ทำหมดใช่ไหมครับ
เออ
ลองทำให้เต็มที่ก่อนแล้วถ้าไม่ได้ก็มีปัญหาก็ไปปรึกษาใช่ไหมครับ
เออ
นายที่ดีก็จะรู้ขอบเขตรู้กำลังรู้ความสามารถของลูกน้องว่าทำได้แค่ไหนถ้าเกิดทำไม่ได้ก็จะได้ให้ไปทำงานอื่นใช่ไหมครับแต่ถ้าเผื่อทำได้ก็ช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำต่อไปใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
ตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้ในการทำงานแล้วทำเสร็จแล้วก็ต้องรายงานที่คุณบอกตรงนี้สำคัญนะบางทีงานเสร็จไม่รายงานผลงานก็ไม่เกิดนายก็ไม่เห็นอันนี้ก็ลำบากใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ฮะใช่ ไม่รายงาน รายงานเป็นภาพรายงานเป็น
ครับ
กระดาษรายงานเป็น การพูดคุย
ครับ
พวกนี้เป็นการรายงานหมดเลยแล้วเวลารายงานเนี่ยมันเป็น
ครับ
มันเป็นแรงบันดาลใจทั้งของสองฝ่ายเวลาได้เห็นโอ้
ครับ
มันเป็นขนาดนี้เหรอมันดีขนาดนี้เลยรายงานแม้กระทั่งตัวเลข
ครับ
<laughs> กำไรขาดทุนการลงทุน
ครับ
ใช่ไหมราคาสินค้าในประเทศในต่างประเทศมันเป็นยังไงบ้างรายงานหมดเลย
ครับ
มันจะต้องรายงานวันต่อวันเลยนะเรื่องการรายงานเนี่ย
ครับ ครับครับ
แต่คนทุกวันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเวลาที่ ให้งานไปทำ เราให้งานอะไรไปทำเนี่ยนะต้องไปตามงาน
ครับ
นายต้องไปตามงานลูกน้องคนไหนจำไว้เลยว่า
ครับ
ถ้าทำงานแล้วนายต้องตามงาน ถามงาน แสดงว่าคุณไม่ก้าวหน้าแล้ว
อืมครับ
เพราะคุณไม่รายงานมีปัญหาก็ไม่ปรึกษา
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็ไม่รายงาน
ครับ
และมีงานก็ไม่รีบทำต้องบี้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 
อืมต้องไปไล่อีก
มันเหมือนกับตำรวจไล่โจร
เหนื่อย ครับ
ไล่จับโจร ลูกน้องแบบนี้แสดงว่า เข้ากันไม่ได้
ครับ
เข้ากันไม่ได้ก็ไม่ควรจะรับมาเป็นลูกน้องทำงาน
ครับ
ควรจะหาคนใหม่เข้ามาที่เขาดีกว่า
ฮะ
แล้วก็ รู้จักภาระหน้าที่มากกว่าอาจจะค่าจ้างแพงแต่ว่างานดี
ครับ แต่ได้ผลงานก็ดีกว่าค่าจ้างถูกแล้วเสียหายอันนั้นกลายเป็นติดลบใช่ไหมครับจ้างแพงเดี๋ยวได้ดีมันก็สูงทั้งคู่มันก็ดูแลกันไปได้ครับครับ
ได้ผลงาน เสียหาย ใช่ฮะ 3 คนต่อ1 คนยังได้นะ
ครับ ครับครับครับ
บางคนเนี่ยสามารถทำได้เลย3 คน
แต่ถ้าเผื่อ จ่ายถูกแต่เสียหายกลายเป็นติดลบใช่ไหมครับงานก็ไม่ได้เงินก็เสียอีกครับ
ติดลบ ใช่ฮะ
จ้างแพงแต่งานดีก็งานก็ได้เงินก็ได้มันก็ไปด้วยกันทั้งคู่ครับครั่บ
ใช่ฮะ เช นอย่างบริษัทบางบริษัทที่เขา ทำกำไร
ครับ
เขายอมที่จะจ้างคนเก่งนะ
ครับ
เอาคนเก่งมาเอามาเลยคนเก่งเนี่ยเพราะว่าคนเก่งเนี่ยแพงนะค่าใช้จ่ายคนเก่งนี่แพง
ครับ ครับครับ
แต่ว่ามันทำกำไรให้บริษัท ทัศนคติวิธีคิดหรือว่าการมุมานะในการทำงานเนี่ย การใช้คนการมีลูกน้องต่อไปเนี่ยนะ พวกนี้มันจะเก่งเลย
ครับ
แล้วกำไรมันจะเกิดขึ้นทันทีเลย
ครับครับอันนี้
การลงทุนกับคนเก่งคนดีเนี่ยมีความสำคัญมาก
อืม อืมครับเพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องของทิศเบื้องล่างนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน
โอ้สำคัญมากๆเลย
นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่จะช่วยขับเคลื่อนนะครับให้งานเดินหน้าไปสำเร็จถ้าเราดูแลทิศเบื้องล่างดีได้ทิศเบื้องล่างที่ดีนะครับ
ใช่ฮะ
นายทำประพฤติถูกต้องตามที่สนทนากันวันนี้กับลูกน้อง
ฮะ
ลูกน้องเองก็เช่นเดียวกันก็ประพฤติที่ถูกต้องที่เหมาะสมที่คู่ควรกับเจ้านายก็จะทำให้เครื่องยนต์นี้เดินไม่สะดุดนะครับสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ตามเป้าหมายที่ป้องประสงค์ไว้นะครับ
เออใช่ฮะ มันเหมือนกับ เราจะไปเที่ยวภูกระดึงเราหาบของขึ้นไปเองไม่ได้หรอก
ไม่ไหวครับฮะต้องมีคนช่วย
ใช่ไหมฮะ มันต้องมีคนช่วยอันนั่นแหละคนช่วยเนี่ยเราต้องดูแล
ครับฮะ ครับ
เขาก็ทำหน้าที่เต็มที่นะ
ครับ
เกิดว่าไปหกล้มไปตกภูเขา เราก็ต้องช่วยดูแลอีกนะ
ครับ
<laughs> เออ
ครับ
เพราะว่าเป็นภาระหน้าที่เขาแบกของให้เราเขาดูแลเรา
ครับ ครับ
ในระหว่างนั้นหรือบางครั้งบางทีเนี่ยนะ ลูกน้องที่ นายใช้ มันเหมือนกับผบ.ทบ.เกิดศึกสงครามไม่ได้ออกรบเองหรอก
ครับ
ใครยิงปืนใหญ่
ครับ
พลทหารจริงไหม
ครับครับ
ใคร บัญชาการรบโหเส
ครับ
โน่นอยู่ชายแดน
ครับ
พวกนี้เสี่ยงภัยไหมเสี่ยง นายอยู่ข้างใน นายอยู่ข้างในลูกน้องอยู่ชายแดน ความเสี่ยงต่างกันบางครั้งบางทีเนี่ยเราไป เพราะฉะนั้น ค่าใช้จ่ายมันสูงเหมือนกัน
ครับ
ที่เราจะต้องชดเชยซึ่งกันและกันเห็นใจซึ่งกันและกัน
ครับ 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 นมัสการขอบพระคุณครับโอ้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะฮะวันนี้เราเห็นเลยว่างานจะสำเร็จได้จะ ขับเคลื่อนไปได้ ทิศเบื้องล่างนั้นถือว่าเป็นเครื่องจักรกลไกที่สำคัญนะครับ ทำงานคนเดียวคงไม่ได้นะครับต้องมีคนที่มารับนโยบายและไปขับเคลื่อนให้สำเร็จแล้วก็เดินควบคู่กันไปนะครับทั้งความคิดทั้งผู้ปฏิบัตินะครับควบคู่กันทั้งนโยบายและปฏิบัติการนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเจ้านายก็ต้องรู้แล้วครับว่าต้องประพฤติปฏิบัติอย่างไรกับผู้ใต้บังคับบัญชากับลูกน้องเหมือนที่เราคุยกันไปในวันนี้ คนที่เป็นลูกน้องก็เช่นเดียวกันเมื่อเจ้านายดีด้วยแล้วต้องดีตอบแทนท่านถึงจะทำให้เรานั้นเป็นคนกตัญญูและทำให้เรานั้นสามารถที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าในการงานได้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมคงต้องขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แต่ท่านสามารถรับชมรายการแผ่นดินธรรมได้ตามวันเวลานี้และตาม YouTube นะครับ wat praram9 และ ติดตามทาง Facebook มูลนิธิแผ่นดินธรรมนะครับ เรามีรายการย้อนหลังหรือตอนอื่นๆที่น่าสนใจให้ท่านได้รับชมครับวันนี้ผมต้องขอ ลาไปก่อนในเพียงเท่านี้ธรรมะสวัสดีครับ
คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ
ความรักเป็นธรรมชาติที่ทรงพลังยิ่งใหญ่ เมื่อรักแม้ชีวิตก็สละได้ แต่เหตุใดคราหมดรัก มนุษย์จึงทำร้ายกันได้อย่างโหดร้ายทารุณยิ่งกว่า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ จากหนังสือธรรมะนะคะ เหลือเพียงรักนะคะที่เขียนโดยท่านเจ้าคุณปิยะโสพลแห่ง wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ เพราะการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงค่ะ